นี่มาดูดิเนี่ยน้ำมันไหลมาดู
สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
นี่
ก็วิ่งมาแล้วครบแล้ว20,000นะ
เราจับมือบ้าง
ไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาก็ ถ่ายออกมา30 กว่าลิตรครับ ไม่กินเลยไม่กินน้ำมันเลยนะครับ วันนี้ก็เลือกใช้ตัวนี้นะ อันนี้แหละ เพราะว่าซื้อเอาไอ้นี่นะของแถมเนี่ย เอาตัวนี้ มันเป็นเกรดที่ผมใช้40อยู่แล้วนะ40แล้วก็ใช้ API CI4 นะครับ ก็ดูแค่ API ก็พอนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถอดออกมาแล้ว
เกิดมา ลงมาดิ ทำไม
นี่ก็กองลูกใหม่ จะให้ดู
วิ่ง
ลูกยางอันนั้นก็ถอดออกแล้วอันนี้ก็เอามาใส่แล้วนะอันนี้ใส่แล้วอันนี้เป็นของใหม่ สติ๊กเกอร์
อะไร
เอากองให้หน่อย เดี๋ยวจะให้
กล้องอะไรกล้องเล็กหรือกล้องใหญ่กล้องใหญ่
ก็เอามาทั้งสองอันแหละ
สองกล้อง
เอามาทีละอัน
สองกล่องอะนะ แก้มา ส่งไหมค่ะ
เอามาทีละลูกก็ได้ทิกเกอร์ส่งมาทีละลูกมา
ส่งมา
นี่เลย วันนี้ลูกมือช่าง
เออเยี่ยม
เราจะเอาลูกเล็กใส่ไปก่อนนะ เนี่ย ปึ๊บ ลูกใหญ่อ่ะ นี่ลูกมือช่างลูกมือช่าง โอเค
ลูกมือฉัน
ใส่เข้าไป โอเค มันก็จะตรงล็อกมันนะครับ สติ๊กเกอร์ไปเอาฝาให้หน่อยเดี๋ย ฝาเล็กก็ได้ฝาใหญ่ก็ได้ อันไหนมาทีละอันอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเติมนู่นนะเราเปิดไว้แล้ว อ๋อใหญ่มาก่อนเลยอ่ะ ใหญ่แล้วก็เสียบไปงี้เลย
ว้ายก็สั่งสอน
ไอ้ตรงนี้มันจะมีลูกยางอันนึงนะตรงเนี้ยไหนๆตรงนี้มีลูกยาง เล็กกันนะ จะลำบากเลย
ส่งไม้ค่ะบางที ก็รู้ส่งไม้ค่ะ
ค่อยๆใส่นะ โอเคลงละ แล้วก็หมุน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  หมุนให้มันตึงๆมือก่อนนะ ค่อยใช้ ประแจไขนะครับ ตึงละ อ๋อนี่มาอีกแล้ว ลูกมือช่างวันนี้ ช่วงนี้โรงเรียนปิดไง จับลำบากหน่อย ถือกล้องด้วยมือนึงไง อ่ะโอเค
หายไปไหน
แล้วก็กุญแจปกติผมจะใช้บล็อกนะ ก็ขันไปจนตึงๆมือแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันนะครับ ข้างล่างก็ปิดแล้วนะ ระวังหก แล้วค่อยๆเติม นี่นะครับ แล้วก็ จะให้ทิกเกอร์เติมน้ำมันเครื่อง ใช่ไหมทิกเกอร์ ระวังหกระวังหกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยกขวดขึ้นดีๆดิ ฝาปิด เดี๋ยวเอาโยนลงไปงู้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ เปิดนี่นะครับ ก็อยากเติมเราก็ให้เติมนะ เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ ระวังระวัง อย่าให้มันหกเปื้อนเครื่องนะเครื่องขาวสะอาดนะ นี่ครับเครื่องผมเนี่ยไม่มีเยิ้มเลยนะ ไหนให้ทุกคนดูเครื่องนะ นี่ก็วางโดยช่างอ้วนครับใช่ไหมทิกเกอร์ พูดอะไรหน่อยสิ <laughs> ช่างอ้วนเป็นคนวางใช่ไหม ตอนช่างอ้วนวางทิกเกอร์อยู่ปะ
อยู่
ใช่เนาะที่เราวางตรงนี้เนาะนี่แหละ เอาโยนลงไปก่อนโยนลงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บทีหลัง อันนี้ผมเจาะ ไอ้ ที่มันทำปิดมาให้แล้วนะเจาะมาให้แล้วออกว่ามาขันแน่นเกินไปปะ
เงินเกิน
หมุนให้จับไว้จับไว้ อ่ะออกแล้ว เอา ค่อยๆเติมนะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวเช็ดก่อน แล้วเราจะติดเครื่องดูกัน ผมเติมทั้งหมด35 ลิตรนะครับซื้อมา5 แกลลอน 7 5 35มันจะพอดีเลยแหละ เช็ดหน่อยน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็เช็ดหน่อย อึ๊บ จะดูหน้าที่เกยเยอะหน่อย น้ำมันเครื่องลงมาแล้วเนี่ย อย่าให้เปื้อนเลยนะ ฝาตรงไหนปิด อ้าว นี่ไง ปิดไว้ก่อนแล้วโยนไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บรวบรวมแล้วไปขาย ใช่ไหม ตอนไปขายไปเปล่า ตอนไปขายจะไปไหม ไปเหรอ เอา <laughs> โยนให้มันดีๆเลยสิ มานี่เอาไม่ออกมานี่จะเปิดให้ไอ้นั้นมันหมุนเข้าแล้วอันนั้นหมุนเข้า มาไม่ออกก็มา จับไว้นั่น ออกแล้ว นี่มาอยู่ช่วยตลอดเลยเนี่ย ใช่ไหมตั้งแต่ตอนถ่ายออกใช่ไหม ครับสิ เดี๋ยวก็เนี่ยมันแถมอันนี้ด้วยนะผมก็เลยซื้อ ปกติก็จะใช้อีกอันหนึ่ง อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่พอมันแถมอันนี้ผมก็เลย กะว่าจะเติมน้ำมันแล้วก็เอาอันนี้ใส่ไปกระป๋องหนึ่งเขาบอกใส่ไปเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ1กระป๋อง ผสม น้ำมันดีเซล 40-70 ลิตรโอเคลดควันดำ ทำความสะอาดหัวฉีดโอเคแล้ว หัวฉีดเราจะได้สะอาดนะครับเนี่ย ไม่รู้มันทำความสะอาดได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าได้แล้วก็ได้แล้ว ฝาอยู่นี่ฝาอยู่นี่ แสงแรงเหลือเกิน ใจเย็นใจเย็น หมุนเข้าแล้ว อันนี้มาเนี่ย ไม่ออกอีกแล้วมา จับไว้ดิ เอา อันนี้เราก็ใส่กลวยนะเพื่อที่จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับ ครบแล้วใช่ไหม5 แกลลอนอะ5กระป๋องอะครบแล้วโอเค เครื่องใหญ่ไหมทิกเกอร์ เทอร์โบอะ เทอร์โบใหญ่ป่ะถามขอสัมภาษณ์หน่อย
ใหญ่
เห็นเครื่องตัวนี้แล้วเป็นไงชอบป่ะ
ชอบ
แรงด้วยเคยขึ้นแล้วใช่ไหมเคยขึ้นยัง
อือฮึ คือขึ้นอะ
อ่ะแรงไหม
เนี่ย
วันนั้นไงมัวแต่ดูรถหกเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาผ้าเช็ด เอาเลยเอาเลยปิดฝาปิดฝาปิดฝาแล้วโยนลงไป เอา ปิดคลิปหน่อยฝากหน่อย
ฝากติดตามช่องเอซังด้วยนะครับ
ฝากอะไรอีก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ